อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิต ชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้ จะให้เป็นอย่างไรทั้งในปัจจุบันชาตินี้ หรือในภพชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้นะคะ ด้วยตัวของคุณเองค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับคุณสายใจวลี และก็ดิฉันสุชาดาระยะอิน รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เป็นสองสาวนะคะและเช่นเคยค่ะในทุกๆสัปดาห์ค่ะเราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญต้องบอกคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะว่ามากันหลากหลายทุกวงการอาชีพเลยค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะอย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ รายการผู้ออกแบบชีวิตของเราก็จะได้มีโอกาสมาติดตาม เรื่องราวการออกแบบชีวิตของนักสร้างบารมีในต่างแดนค่ะ ต้องบอกว่าที่ได้สร้างบารมีอยู่ที่ตอนนี้อยู่ประเทศออสเตรียนะคะ แล้วก็ได้ประกอบวิชาชีพที่ถือได้ว่ามีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะในยุคแบบนี้ยุคที่โควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยกำลังระบาดไปทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ แต่ต้องใกล้ชิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ มีความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย คุณของครูบาอาจารย์นะคะ ทำให้เธอนั้นใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ และก็ไม่พลาดในการสั่งสมบุญทุกๆบุญด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะจะได้มาเล่าถึงเรื่องราวการเปลี่ยนไปของชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่ามีบุญนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะ เธอมาอยู่ในซูมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซูมออนไลน์มาจากประเทศออสเตรียเลยค่ะขอต้อนรับคุณกนกวรรณโวไลค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะท่านพิธีกร
ค่ะ แนะนำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณกนกวรรณโวไลนะคะปัจจุบันเป็นพยาบาลวิชาชีพประจำอยู่หอผู้ป่วยคนไข้โรคปอดโรงพยาบาลคลินิกออสตาคริงประจำกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะอืมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณแอนนะ
ทั้งสองท่านด้วย ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะอีกสักครั้งหนึ่งนะคะถึงประวัติพื้นเพภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ไหนอย่างไรและวัยเยาว์ของเราเนี่ยผูกพันกับพระพุทธศาสนายังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่แอนก็ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นคนจังหวัดตากนะคะลูกพระเจ้าตากตัวจริงเกิดในเมืองนะคะแล้วก็จบการศึกษาเนี่ยทั้งมัธยมต้นมัธยมปลายที่จังหวัดตากเลยนะคะแล้วก็ได้
อืม
เข้าไปศึกษาต่อ ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราชพิษณุโลกนะคะจบ
ค่ะ
คณะพยาบาลศาสตร์
ค่ะ
บัณฑิตนะคะจากที่นั่นด้วย
อืม
หลังจากนั้นมาก็คือเรียนสี่ปีนะคะแล้วก็ได้เข้าทำงานที่หอผู้ป่วยหนักนะคะคือ ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดตากนะ
อื มค่ะ
อืม
คะได้กลับมาที่ภูมิลำเนาเดิมแล้วก็ได้ทำงานที่นั่นในขณะนั้นก็ได้ เข้าไปเรียนคอร์สพิเศษนะคะของ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีใน คอร์สการดูแลผู้ป่วยวิกฤตนะคะก็จะอยู่กับ
อืม
คนไข้หนักเนี้ยมาตลอดก็
ค่ะ
อืม
ทำงานสิริรวมแล้วก็ประมาณเก้าปีนะคะที่
อืม อืม
โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในหอผู้ป่วยหนักนะ
ค่ะ
อืม
คะ แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ในเบสิก
แสดงว่าเอ่อในเรื่องของการเรียนอย่างเงี้ยคือตั้งใจตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าเราโตขึ้นอยากจะเป็นพยาบาลอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะ ในด้านวิชาชีพ
คือจริงๆแล้ว
อืม
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณแม่เนี่ยก็ได้ก็เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นด้วยนะคะก็เลยเห็น
อืม
การทำงานของคุณแม่ตั้งแต่เกิดจำความได้ก็บางทีก็ไป
<chuckles>
ค่ะ
เข้าเวรกับท่านบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครดูใช่ไหมคะก็ไปนอนเวรดึกที่โรงพยาบาลบ้างก็จะอยู่
อืม
ค่ะ
ในแวดวงโรงพยาบาลเนี้ยมาโดยตลอดคือรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราเห็นชุดสีขาวหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคุณแม่ถือเข็มฉีดยาหรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยอะค่ะแล้วก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าอ๋อนี่นี่ละมั้ง คงจะดีนะอาชีพนี้อะไรประมาณนี้นะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเดินตามสายนี้แล้วใจก็คิดตั้งแต่เป็นเด็กเลยว่าโอ้ฉันจะเป็นพยาบาลแหละฉันอยากจะเป็นพยาบาลแบืบนี้ฉันอยากใส่หมวกแบบนี้อะไรเงี้ย
อ ม ค่ะ
แล้วก็ชีวิตก็ไปตามตามครรลองแบบนั้นเลย
อืม
ก็เหมือนมี
อืม
อะค่ะ
คุณแม่เป็นต้นแบบอืม
มีคุณแม่เป็นต้นแบบ แล้วทีนี้ชีวิตมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไหมคะ ตอนเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรหรือว่าไปทำบุญตามวัดต่างๆ มีบ้างไหมคะ
ค่ะ
มีค่ะเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยนะคะก็จะเอ่อ ค่อนข้างจะ ทำบุญอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะตั้งแต่คุณตาคุณยายเนี่ยก็จะท่านก็จะไปวัดวันพระเนี่ยก็จะเห็นละคุณตาตอนเล็กๆคุณตาก็จะท่านก็จะเอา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 ขันใส่ข้าวแล้วก็ไปวัด
ค่ะ
อืม
ทุกทุกวันพระเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บุญประจำปีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ขาดค่ะครอบครัวเรานี่คือต้องไปตลอดคือเขาจะตักบาตรอะไรกันที่ไหนก็จะเอาละเตรียมข้าวสารอาหารแห้งก็ไป
ค่ะ
อืม
แบบนั้นค่ะเราก็ติดตามพ่อกับแม่คุณตาคุณยายไปตลอดแต่ก็จะว่าว่าอินไหมไม่ไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าก็ทำ
อืม ค่ะ
ก็ทำเหมือนเป็นเป็นความคุ้นชินว่าบ้านเราทำแบบนี้คุณแม่ทำแบบนี้ก็ทำ
ทำบุญตาม
ก็ทำตาม
มาทำตาม
ก็ทำแบบนี้
อื ม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ตอนสมัยเด็กนะคะ
และจากนั้นชีวิตดำเนินต่อยังไงคะ จากเป็นพยาบาลค่ะ
จากนั้นเนี่ย ก็คือเริ่มเข้าวัดเนี่ยนะคะครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบหก นะคะตอนนั้นอยู่มัธยมปลายค่ะ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะประมาณม สี่ นะคะ
อืม
ซึ่งจากชมรมพุทธศาสตร์นะคะของโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะที่ท่านได้เข้าวัดเหมือนกัน แล้วก็ท่านก็ได้นำความรู้ในการนั่งสมาธิเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ที่ได้นั่งสมาธิแบบนี้นะคะ
อืมค่ะ
แบบแบบนี้น่าจะเป็นอย่างแรกในชีวิตเลยก็ได้นะคะคือท่องสัมมาอรหังแล้วก็ให้
ค่ะ
อืม
นึกถึงดวงแก้วเข้ามาในท้องแบบนี้นะคะอาจารย์ท่านจะนำนั่งสมาธิอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คือตอนนั้นอายุสิบห้า หกรู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่แล้วก็รู้สึกว่า
สิบห้าสิบหกก็ประมาณมสี่อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มสี่รู้สึกว่าอะไรอ่ะคืออะไรแต่ความรู้สึกอะรู้สึกว่าอินมากเลยค่ะเพราะว่าเราก็จินตนาการตามที่อาจารย์สอนนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าใจนิ่งนะคะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดสามปีจนกระทั่ง
ค่ะ
เอนทรานซ์ นะคะ
โอ
ค่ะ
อาจารย์
้
ค่ะอาจารย์เล่าให้ฟังตลอดว่ารู้ไหมว่าพลังเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันจะ
อืม
ทำให้เราสมปรารถนามีความสุขเราอธิษฐานอะไรเราก็จะสำเร็จเวลาอ่าน
ค่ะ
อืม
หนังสือเนี่ยท่านจะเน้นเรื่องอ่านหนังสือมากเพราะว่าม.
อืม
ปลายเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องเอ่อฟิต
ต้องสอบ
ค่ะ
ใช่ค่ะจะสอบเอนทรานซ์ท่านบอ
อืม
อืม
กว่าเอ่อการที่เราเนี่ยนั่งสมาธิสักตีสี่ตีห้าแล้วเรามาอ่านหนังสือตอนเช้าเนี่ยโอ้โหสมองจะลั่นแล้วมันจะแอบสอบเอาความรู้ของเราที่เรามีท่านพูดแบบนี้นะคะตลอดเลยเราก็โอเคเลยเราก็ได้เคล็ดลับนี้ก็นั่งทุกคืนเลยค่ะนั่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนแล้วก็นั่งตอนเช้ากลางคืนตอนเช้า
อืม
อืม
บางครั้งยังแอบรู้สึกว่าครั้งนั้นเนี่ยเหมือนตกเหวค่ะมี
อืม
อืม
อยู่บ่อยมากตกเหวกลัว
ค่ะ
<chuckles>
มากเลยค่ะเลยทำให้แบบ
ไม่รู้จะไปต่อยังไง
คือไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อา
ไม่รู้จะไปต่อยังไงกลัวมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เคยไปบอกอาจารย์อาจารย์บอกว่าดีแล้วดีแล้วแต่แต่ว่าเรายังไม่เคลียร์กับจุดจุดนี้ว่า
เออ
ค่ะ
ดียังไงอ่ะมันน่ากลัวมากเลยแ
ค่ะ มันดี
อืม
บบนี้ค่ะถึงจุดนั้น
ยังไงเออ
มันดียังไงเลยแบบว่าพอพอรู้สึกว่านั่งนานเกินไปรู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะตกอีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบนั่งแค่สิบห้านาทีค่ะ
กลัว เออ
ค่ะ
ไม่รู้ไงคะว่ามันคืออะไร
อืม
อืม
ค่ะตอนนั้น
อืม
อือ ๆ ๆ
ยังยังไม่มีสื่ออะไรมากมายเพราะตอนนั้นนานมากแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเอ่อที่ได้เข้าวัดครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นกฐินของคุณยายนะคะเอ่อที่มีโอกาสได้ไปเป็นธรรมโคตนะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยได้จัดคณะรถบัสนะคะของจังหวัดตากของเราเนี่ยนำสาธุชนเนี่ยเข้าวัด
ค่ะ ๆ อืม
อืม
ในวันนั้นเอ่อดิฉันก็ได้มีโอกาสไปเป็นธรรมโคตนะคะโดยมีรุ่นพี่จากวัดนะคะ
ค่ะ
ได้เข้าไปเทรนในการพูดหรือว่าในการเอ่อนำนำสาธุชนต้องทำยังไงเอ่อมีเรื่องเกี่ยวกับปกิณกธรรมหรือว่าเป็นเอ่อเรื่องราวในอดีตนะคะของท่านมหาเศรษฐีหลายๆท่านซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอ่อดิฉันได้พูดเรื่องของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนะคะเลยรู้จักท่านไปโดยตัว
อืม ค่ะ อืม
อืม
<chuckles>
ก็
ค่ะ
เออ
ฝึกพูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปวัดแต่ตอนนั้นก็คือทำตามหน้าที่นะคะก็ก็ก็ไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
พอได้ไปเห็นวัดจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นก็ยังมีหลังคามุงจากมียุงตัวใหญ่แบบ
อืม <chuckles>
<laughs> มียุงตัวใหญ่
ห้ามโตะยุง
ค่ะ
อืม
กางมุ้งกันอะไรเงี้ยนะคะก็ ประทับใจแบบว่าโอ้โหทำไมคนเยอะขนาดนี้โอ้มีแบบอะไรที่แบบว่าธรรมชาติมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วคน
อืม ค่ะ
อืม
เยอะมากนะคะ
อืม
แล้วก็นั่งสมาธิเงียบกริบ
อื
อ
เลยทุกๆ
ืม
ม
คนนะคะแต่ว่าเราเป็นเด็กนะคะแบบโรงเรียนอะนะคะหลายๆโรงเรียนไปกันเต็มแล้วก็นั่งอยู่ท้ายๆแล้วก็เห็นหลวงพ่อหลวงพ่อธัมมชโยไกลๆนะคะเห็นแต่
ค่ะ
อืม
เห็นคุณยายกำลังถือผ้าไตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เข้าร่วมพิธีกับเขาไปด้วยแต่ว่าในใจก็ยังมองอยู่อะไรคืออะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่อะไรมากแต่ก็ทำตามหน้าที่ทุกอย่างค่ะ
อืม ทำตาม ทำตามครู
อืม
ใช่ค่ะ
บอก
ค่ะประมาณ
อืม
ทำตามครูบอก
ปีไหนได้คะที่ได้เข้ามาวัดพระธรรมกายครั้งแรกอะค่ะ พอจะจำปีได้ไหมคะ
สองพันคิดว่าสองพันห้าร้อยสามสิบหกค่ะคิดว่าปีปีนั้นนะคะเป็นกฐินนะคะ
อืม
ค่ะ
เป็น
อืมค่ะ
ค่ะ
กฐิน
พอและ
อืม
ครั้งแรกแล้วก็
หลังจากนั้นค่ะ
หายไปเลย
หาย หายไปเลย
อ๋อ แล้วก็หายไปเลย
ค่ะ
หายไปเลย
อา
อืม
แล้วทีนี้ชีวิตไปมาอย่างไรจึงได้ไปอยู่ต่างประเทศล่ะคะ
ใช่ค่ะ แต่
มีเส้นทางยังไงต่อคะ
ก็คือว่าหลังจากที่ได้เข้าวัดครั้งแรกไปแล้วในปีนั้นที่ที่ตอนเป็นมัธยมต้นนะคะเอ้ยมัธยมปลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไปได้ไปเรียนเรียนระดับมหาลัยนะคะแล้วก็กลับมาทำงานช่วงกลับมาทำงานเนี่ยนะคะช่วงอายุประมาณ
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่ะ
ค่ะ
ก็ได้กลับเข้ามาวัดอีกครั้งนึงโดยมีความบังเอิญนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งช่วงที่ได้กลับมาทำงานเนี่ยครั้งแรกเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะคะก็จะมีมรสุมแห่งชีวิตอะไรมากมายทำให้ชีวิตต้องแบบตกต่ำต้องมีความทุกข์เศร้าอะไรต่างๆ
<chuckles> ค่ะ อืม
อืม ๆ
ค่ะ
หลายปีอะค่ะจนกระทั่งถึงช่วงเบญจเพสนะคะที่มี
ค่ะ
ค่ะ
ความเชื่อกันว่าเบญจเพสจะแย่จะอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ
ก็แย่จริงนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เบญจเพสอาจจะเป็นช่วงของของตัวเองก็ได้
ที่เราห่างบุญหรือเปล่า ที่เราห่างจากบุญ
เอออาจจะเป็นอย่างงั้น
ห่าง
ไป <chuckles>
แต่ตอนนั้นยังไม่เข้าใจ
อา
อา ตอนนั้นยังไม่เข้าใจ เราก็ อะ ตามที่เขาบอกเนาะความเชื่อเบญจเพสมันจะต้องอะไรตาอะไร
ค่ะ อืม ต้องกลับมาทำบุญอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะจึงนึกถึงวัดพระธรรมกายอย่างงี้หรือเปล่าคะ
อาทีนี้ทีนี้ทำยังไงทำยังไงต่อคะ?
ยังค่ะ
ยังอีก
ยัง
กลับไป
อา
<chuckles>
ยังค่ะ
ค่ะ
ยังมีคนแนะนำให้ไปที่อื่นอีกค่ะยังไปดูดูดวงดูหมอดู
อืม อ๋อ
หลายๆที่นะคะแล้วก็ไปทรงเจ้าเข้าผีนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้นี่คือแบบเป็นด่านที่ที่แบบเป็นวงจรอุบาทที่ที่ที่วนไปวนมาแล้วก็
อืม
วนอยู่หลายเดือนนะคะประมาณ
ค่ะ
อืม
เกือบปีนะคะที่แบบไปไปมามาแบบนี้ไปเจ้านี้ออกเจ้านั้นตำหนักนี้ตำหนักนั้นอะไรแบบไปมั่ว
โอ้โฮ ไปทุกตำหนักที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์เลย อย่างงี้นะ
ตำหนัก
อา
อืม
ใช่ค่ะก็มีการเสียเงินเสียทองไปมากมายจากปัญหาเดียวก็กลายเป็นสองสามปัญหากลายเป็นเรื่องเศรษฐกิจขึ้นมาแบบว่าคืออย่างเงี้ยค่ะถูก
อืม อา
ค่ะ
หลอกบ้างอะไรบ้างถึงขนาดขึ้นโรงขึ้นศาลก็มีนะคะถึงขนาดนั้นเลยก
อืม อืม ๆ ๆ คือ็คิดว่าจะแก้ปัญหา
มี
แต่ไป ไปถึงแล้วเนี่ยปัญหาเยอะกว่าเดิมอีก
สร้างปัญหา
อืม
เออ
ปัญหาเยอะกว่าเดิมอีกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ทางของเราแล้วรู้สึกในใจเลยค่ะรู้สึกว่าพอกันแค่นี้เพราะว่าคือเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆเลยนะคะเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ยอมรับว่ามีจริงค่ะแต่ไม่ควรจะไปแตะต้องเขาเลยเพราะว่ามัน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 ลามปามเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะบางครั้งถึงขนาดมีฝันร้ายมี
อืม อืม อืม
อ
ค่ะ
อะไรที่แบบไม่ดีอะค่ะ
ื ม
ค่ะ
เข้ามารู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ใช่ทางละเลยอยากจะออกจากวงการนี้เลยค่ะ
อา ค่ะ
ก็
ค่ะ
และใครพาออกคะ
ไปเจอ
และใครพาออกจากวงการนี้ได้ มาพบหนทางสว่างได้ยังไงคะ
เอ่อท่านมีบุญท่านหนึ่งใน dmc ค่ะที่พาออกมา
ค่ะ อืม
คือ วันหนึ่งเนี่ยนะคะในขณะที่เข้าเวรดึกนะคะ ได้ออกมาทานข้าวในห้องพักค่ะประมาณตีสองที่จำความได้เลยนะคะก็ขณะทานข้าวอยู่นั้นเปิดทีวีดูทีวี
อื ม
ค่ะ
ในห้องในห้องทำงานของโรงพยาบาลนี่นะคะที่ที่ที่จังหวัดตากนะคะก็ปกติเนี่ยก็จะมีหลายช่องแต่ไม่ทราบว่าใครไปจูนช่องนี้ไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
คือก่อนหน้าก่อนหน้าวันนี้เนี่ยนะคะเอ่อดิฉันได้พักร้อนไปสองอาทิตย์ไม่
อืม
ค่ะ
ทราบเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไปทำห้องอะไรไม่ทราบเลยพอ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เปิดเข้าไปปั๊บกลายเป็นช่องนี้ช่องที่หลวงพ่อธัมมชโยท่านกำลังพูดถึง
อา
case study
อ
อืม
พูดถึง
ืม
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณยายของคนนี้ได้เสียชีวิตไปได้ไปตรงนั้นตรงนี้รู้สึกว่าอะไรคืออะไรเนี่ยอะไรแ
ช่องอะไร
อืม
บบว่า
อาค่ะ
คือห้องอะไรแต่เขียนข้างล่างว่า
ค่ะ
dmc
อ
ดี เอ็ม ซ
เลยรู้สึกว่า
ีค่ะ
ืม
ค่ะแล้วดูนานมากดูแบบว่าคนไข้ยังสงบนิ่งอยู่แล้วก็ดูไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่า เราต้องได้ต้องได้ต้องได้รายการนี้มาจากไหนทำไมถึงเป็นอย่างนี้แล้วไม่ยอมจบไม่มีโฆษณาไม่มีพักอะไรเลยรู้สึกว่าอะไรคืออะไรพอตอนเช้านะคะก็พี่ๆเขาก็มาทำงานกันก็เลยได้ถามไปว่าใครนี่คือรายการอะไรใครเอามา
อืม
อืม ค่ะ
อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็ได้เอ่อทางพี่ๆก็ได้แจ้งมาว่าเอ่อพี่ซีเนียร์ที่ทำงานในนั้นแหละค่ะคุณแม่เป็นผู้นำบุญอยู่ที่จังหวัดตากนะ
อืม
อืม
คะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ท่านได้มาบริจาคจานดาวธรรมให้กับคนไข้แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ดูกัน
อืม
โอ
โอ้โ
้
ดีมาก
ดีมากเลย
ฮได้บุญมาก ๆ เลยอะนะคะ
ๆโอ้ท่านได้บุญเยอะมากเลยค่ะแล้วถือเป็นผู้นำบุญคนที่สองที่พาเข้าวัดด้วยค่ะ
ค่ะ อื
อืม ๆ
มค่ะ
ค่ะอาจารย์ประมูลนะคะ
ค่ะ
อืม
สุดๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้พี่แอนได้นำจานดาวธรรมไปติดที่บ้านยังไงคะ?
โดยที่ได้ติดต่อกับท่านอาจารย์กัลยาณมิตรเนี่ยนะคะว่าอยากจะได้จานนี้นะคะไปติดที่บ้านด้วยท่านก็ organize ให้โดยการเอาไปติดเลยนะคะและหลังจากนั้นมาเนี่ยทางบ้านของของเราเนี่ยนะคะก็ได้อยู่ในบุญยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ
อ
อืม
ก็คุณตาก็ได้นั่งสมาธิด้วยคุณแม่ก็ได้นั่งสมาธิ
ืม
ค่ะ
ได้ฟังธรรมะทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบ
อืม ๆ
ค่ะ
เป็นอะไรที่เปลี่ยนพวกเรามากเลยค่ะได้มานั่งสมาธิกันแบบมัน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 เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยค่ะที่กลับมาบ้านแล้วก็พอถึงเวลาทุ่มหนึ่งเนี่ยหลังจาก
ค่ะ อืม
คิดว่าคิดว่าก่อนที่จะมี case study นะคะที่จะเป็นฝันในฝันนะคะก็จะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิทำวัดเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะค่ะ
อืมก็อยู่ในบุญกันทั้งบ้านเลยเนาะ
อืม ค่ะ ใช่ และในฐานะที่เราประกอบอาชีพของพยาบาล
ใช่ค่ะ
และเห็นพี่แอนบอกว่าดาวธรรมนี้เนี่ยก็อยู่ในโรงพยาบาลด้วย ผู้ป่วยได้ฟังได้ยินด้วยใช่ไหมคะ ผู้ป่วยได้มีโอกาสได้ยินไหมคะ
คิดว่านะคะเพราะว่าหลาย ๆ ท่านน่ะที่ได้ไปถามดูเนี่ยได้เปิดค่ะ
อืม
ได้เปิด เพราะว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายจริง
อืม
ๆ นะคะ สำหรับบางคนนะคะ เพราะว่าบางครั้งการ
ค่ะ
การกลับบ้านเนี่ยเป็นเรื่องดี แต่ว่าถ้าไม่ได้กลับบ้านเนี่ย
อืม
อืม
ก็ตรงนั้นจริง ๆ เพราะว่าตัวของ
อืม
เอ่อ พี่เองเนี่ยนะคะ ได้ประสบการณ์คือคุณตาก็มีบางช่วงที่ป่วย
ค่ะ
เราก็ไม่ดูช่องไหนเลย
อืม
ไป
อื
เวลาไปเฝ้าคุณตาที่
ม
ที่โรงพยาบาลเนี่ย เราก็เปิด
ช่องนี้เลยช่องนี้ช่อง
ดาวธรรมเลย ช่อง
อืม
เดียว
นี้เลย
ค่ะ
ถึงท่านจะนอนอยู่
อือ ๆ ๆ ๆ
ท่านก็ได้ยินตลอด แล้วเราก็ได้นั่งสมาธิไป
อืม
ไปด้วยกับท่าน
ค่ะ
ทุกครั้งเลย อยู่ อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ ๆ เนี่ย
อืม
ก็ได้บุญไปด้วยท่านก็นอนสมาธิไปด้วย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ๆคำถาม
ดีงาม
ขอถามพี่แอนคำถามนี้เลยบอกว่าวิชาชีพหมอพยาบาลเนี่ย หลวงพ่อท่านเคยปรารภเอาไว้นะคะ ว่าคือเป็นอาชีพของพระโพธิสัตว์ของชาวโลก สามารถที่จะรักษาได้ทั้งกายแล้วก็ใจของผู้ป่วยด้วยนะคะ พี่แอนในฐานะอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็กับการทำงานของเราเนี่ยเต็มที่ยังไงตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือ มันเป็นอะไรที่สุดแห่งชีวิตของทุก ๆ คนจริง ๆ นะคะ เพราะว่าเกิด แก่ แล้วก็เจ็บ ตาย ใช่ไหมคะอันนี้
ค่ะ
อืม
มันเป็น final เกือบ final แล้วนะคะ คือคนที่จะให้ เอ่อ ข้อคิดหรือว่าความรู้สึกดี ๆ ในระยะ ที่เราเจ็บป่วย หรือว่าในระยะที่ใกล้จะ ใกล้จะ อืม เปลี่ยนภพไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่สำคัญ ซึ่งคุณ เอ่อ ครูบาอาจารย์ของเราก็ได้บอกไว้แล้วว่า ถ้าจิตหม่นหมองไม่ผ่องใส ทุคติเป็นที่ไป
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่า มีแต่พวกเราเท่านั้นที่ ที่จะทราบ ถึ ถ้าใครรู้เนี่ยก็ถือว่าโชคดีมาก ๆ แค่เนี้ยค่ะ แค่ทริกแค่เนี้ย เมื่อจิตหม่นหมองไม่ผ่องใส
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ย ทุคติเป็นที่ไป
อืม
แต่ถ้าเกิดจิตผ่องใสแล้วก็ไปดีแน่นอน ใครจะ
เออ
อืม
รู้ล่ะคะ
ค่ะ
ใครจะรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง แต่ว่าพี่เชื่อแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่า เอ่อ คนที่ ที่ ที่ ที่เข้ามาป่วยเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ย บอกเลยว่าพี่ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรใครมาก นอกจากว่าถ้าเป็นญาติสนิท หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
คนที่อยู่ ไอ ซี ยู เนี่ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากแล้วเนี่ยระดับสติสัมปชัญญะเนี่ย
ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
น้อยมากแต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ทางหลาย ๆ journal ก็ได้บอกมาว่า เขายังรู้สึก เขายังรับฟังอะไรได้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นในเคสที่พี่รู้จัก อะไรเงี้ย พี่จะพูด
อืม
พี่ก็จะพูด
อืม
ว่า
อืมๆ
ต้องนึกถึงความดีความงาม หรือว่าพระ หรืออะไรที่เราตั้งเป็นสรณะของเราเนี่ยไว้ใน
ค่ะ
อืม
ท้องนะ อย่างงู้นอย่างงี้ นึกถึงสิ่งดี
อืม
ๆ เข้าไปก็จะได้ไปดี อันนี้คือแบบเป็น
อืม
เป็น เป็น เป็นสิ่งที่พี่ทำนะคะ แต่
ค่ะ
ก็แอบ ๆ ทำ พูดไปแล้ว แอบ ๆทำนะคะไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้
อืมก็ไม่ได้ทำทุกคนเพราะว่า
อืม
เอิกเกริกค่ะ
อ่า เพราะว่าแต่ละคนก็มีระดับความเข้าใจที่แตกต่างกัน ทีนี้พอหลังจากได้ดูจานดาวธรรมแล้ว มีโอกาสมาวัดพระธรรมกายหลังจากนั้นอีกไหมคะ
โอ้ มาเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งบูชาข้าวพระ ทั้งทุก ๆ บุญหล่อองค์พระ สร้างองค์พระ เอ่อ บุญ บุญ เอ่อ มีทั้งบุญกฐินก็มานะคะแล้วก็อีกหลาย
อืม
ๆ บุญค่ะสร้าง
ค่ะ
เอ่อ มหาวิหารคด อะไรอย่างเงี้ย ก็มา มาเรื่อย ๆ เลยค่ะที่ที่
ค่ะ
อืม
ที่ทาง ทาง ทาง เอ่อ เหล่ากัลยาณมิตรของจังหวัดตากได้จัดนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปตลอดเลย
อืม ค่ะและทีนี้ไปอยู่ต่างประเทศได้ยังไงคะ
อืม
มีเหตุอันใดจึงต้องไปอยู่ที่ประเทศออสเตรียคะ
ก็คือว่า เอ่อ ที่มาอยู่ประเทศออสเตรียเนี่ย ก็คือได้แต่งงานค่ะ แต่งงานกับคนออสเตรียนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่
อืม อ
เหมือนกับืที่
ม
เอ่อ ตั้งความปรารถนาไว้แบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คืออธิษฐานจิตแบบนั้น ก็เลยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ก็ได้มา เส้นทางชีวิตก็ได้ดำเนินมาจนถึงจุด จุดนี้เลยค่ะมาอยู่
อืม
อืม
ที่ประเทศออสเตรียนี่
อ
ค่ะ
ค่ะเราเข้าใจในเรื่องคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ืมค่ะ
และคู่บุญข้างกายของเราล่ะคะ และเราต้องอยู่ด้วยกัน ความเชื่อแตกต่างกัน มีวิธีปรับจูนกันอย่างไรบ้างล่ะคะ
ก็ครั้งแรกนะคะที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย เอ่อ แน่นอนค่ะ เรื่องภาษาเนี่ยนะคะ ก็ที่นี่ใช้ภาษาเยอรมันนะคะ ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
เอ่อ ถ้าบ้านใครพูดภาษาอังกฤษได้ก็ถือว่าเป็น Basic Communication ในระดับต้นนะคะซึ่งเราก็ใช้ภาษาอังกฤษกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนภาษาที่นี่ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
อืม
โอเค ภาษาก็ ก็ ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้ว การอธิบายอะไรต่าง ๆ เนี่ยยากมากค่ะว่า
ค่ะ
อืม
เราเนี่ยมี Basic Life ของเราที่เมืองไทยเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
แต่อย่างแรกที่เคยบอกก่อนที่จะแต่งงานกับเทพบุตรนะคะว่า ดิฉันจะต้องไปวัด แต่ที่เนี่ย
อืม
อืม
ไม่มีวัดค่ะ ที่วัดที่
อืม
เอ่อ ที่ ที่ประเทศออสเตรียเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีวัด
ค่ะ
ที่ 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 ที่ฉันจะนั่งสมาธิแบบนี้ได้ดิฉันก็เลยคิดว่า
อืม
โอเค เราต้องไปที่เยอรมัน ก็ได้คุยกับ เอ่อ ทาง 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 ทางวัดใหญ่นะคะว่าจะไปทางไหนที่ได้สร้างบารมีต่อหรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ต้องไปที่เยอรมัน แต่ว่าไกลมากนะคะ ก็คงจะไปไม่ได้แต่
ค่ะ
อืม
มีดาวธรรมค่ะ
นี่
ก็เลยได้
อืม
แหละ
บอกเขาไป
อื
<chuckles>
<chuckles> ใช่ค่ะ
ม ๆ ๆ
ได้ ได้บอกเขาไปว่า โอเค เธอต้องติดดาวธรรมให้ฉันนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็
ค่ะ
อืม
ไปซื้อดาวเตรียมไว้เลย แล้วก็ติด ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไรนะคะ มันก็ สิบห้าสิบหก ปีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็มีดาวธรรมไปก่อน ซึ่งช่องนี้เนี่ยก็คือแค่ช่องเดียวทำชีวิตแบบอบอุ่นมาก
อืม
คือ
อืม
อืม
การมาอยู่เมืองนอกเนี่ยแน่นอนเป็นอะไรที่ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คนข้าง ๆ เนี่ยคือไม่ใช่เลยไม่ไม่ใช่คน
ไม่ ใครก็ไม่รู้เนาะ
ใครก็
คุยกันก็ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
เรื่อง <chuckles>
คนละภาษา
คุยกัน
เออ
คนละวัฒนธรร
ก็ไม่รู้เรื่อง
ใช
ม
่
อืมค่ะค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอสักช่องหนึ่งที่เป็นของเราที่คุย
อืม <chuckles>
ที่เราได้ดูแล้วรู้สึกว่าเรามีอะไรเป็น
ค่ะ
เป็นที่พึ่ง คนเราคิดว่าต้องการที่พึ่งแหละค่ะ
อืม
คืออยู่
ค่ะ
ค่ะ
คนเดียวมัน มันโหวงเหวง แล้วก็อาจจะมีครอบครัว
อืม
แต่ว่าใครที่เป็นที่พึ่งของเราได้จริง ๆ ที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็น เนี่ยแหละค่ะพระรัตนตรัยของเราเนี่ยนะคะ บุญของเรา
อืม
ค่ะ
เนี่ยแหละ ก็เลยคิดว่า
อืมๆ
โอเค เขาติดตั้งให้ เราก็นั่งดู เงี้ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
ดูโดยตลอดค่ะ เพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ไหมคะ สะดวกเมื่อไหร่ก็ดู
ค่ะ
เวลาต่างกัน
อืม
ห้าหก ชั่วโมง เราก็มาดู
ค่ะ
เทปบันทึก อะไรแบบนี้ค่ะไปเรื่อย
อา
ๆ จนกระทั่ง เอ่อ มีลูก ลูกก็มาดูเหมือนกัน ก็เลยอ
ค่ะ
<chuckles>
ยู่วนไปวนมาแบบเนี้ย
<chuckles>
เออ
ค่ะ แล้วก็ทำให้ได้ข้อ ยัง ยังไม่ ข ยังไม่ตกบุญ บางทีเราก็ เอ่อ มีการโอนเงินเข้ามาที่ ที่เมืองไทยเพื่อที่จะไปทำบุญต่อ
อ
อย่างเงี้ยนะคะ
ื
อืม
ม
หลังจากนั้นมาเนี่ย ระยะ ระยะทางระหว่าง ระหว่างที่อยู่ที่ เอ่อ ที่ประเทศนี้โดยที่ยังไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้มีเอ่อวัดพุทธเวียนนา
ยังไม่มีวัด ค่ะ
ก็ เราก็ได้พยายามหาที่ว่า ที่ไหนเขามีบ้านกัลยาณมิตร ก็มีคนแนะนำมาเรื่อย ๆบ้านนั้นบ้านนี้
อืม
ค่ะ
เราก็ไป ๆ ๆ ๆ จนกระทั่งเจอหมู่คณะบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ จนรวมเป็นใหญ่ขึ้น ๆ เราก็ได้มีการ เอ่อ สถาปนาวัดกันขึ้น
อื
โอ
มาจากใน
ม
้
กลุ่มของเราอะค่ะ เรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้สถาปนาวัด
ค่ะ
วัดพุทธเวียนนาเราขึ้นมา
อืม
อืม
ได้ประมาณเกือบ แปด ปีแล้วค่ะก็คือ
โอ้โฮ
อืม
หลังจากนั้นมาก็
สาธุ
คือในช่วงระหว่างที่ยังไม่มีวัดเนี่ย เราก็ไปวัดอื่นไงคะ ก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
วัดนู่นวัดนี้ ไปบุญอะไรก็ได้ ขอให้ได้สั่งสมนะคะ ก็ไปสั่งสมตลอดเลย
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งได้ไป ได้ไปทุกวันพระ บางทีก็วันที่ว่าง เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานไงคะ ตอนมาครั้งแรก ๆนะคะ
อืม
ไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
ห้า ปี ก็มีลูกด้วย เราก็เข็นลูกของเราไป
อืม
คือไปตั้งแต่มีท้องอะค่ะก็ไป
ค่ะ
อืม
เรื่อย ๆ เลย เข็น
ค่ะ
อืม
ไป ลูก สอง คนก็เข็นไป เขาก็ได้เข้าวัดตลอด
อืม
ซึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นวัดข้างบ้าน วัดอะไร เราก็ไปตลอด บุญเล็กบุญน้อยก็ไม่เคย ไม่เคยที่จะดูถูกนะคะ
อืม
เราก็เก็บสั่งสมไว้ คือถึงแม้ว่า
อืม
practice ในการนั่งสมาธิ หรือว่าลักษณะ เอ่อ ของแต่ละวัดอะไรไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ใช้ คือเรารู้หลักวิชามาแล้วอย่างเงี้ย
อ
อืม
เราก็
า
คอนเซปต์มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เราก็
ค่ะ
ค่ะ
ดำเนินการเลย ไม่มีใครรู้กับเรา เราก็นั่งสมาธิในใจของเรา
อาแต่คือคือเหมือนกับแค่หาสังคม หาสังคมที่ไปในทิศทางเดียวกันว่าเป็นสังคมชาวพุ่ทธ
ใช
เพราะฉะนั้นเราอุ่นใจ ถ้าเราไปอยู่ในสังคมชาวพุทธ เราก็จะได้
ใช่ค่ะ
คุยเรื่องเดียวกัน
อา
สั่งสมบุญเหมือนกัน
ไม่ต้องวัดพระธรรมกายก็ได้ มีวัดไหนเราก็ไป
เออ
ถูกต้องไหมคะแต่ที่
อืม
ใช่
มีความตั้งใจมากที่สุดเนี่ยนะคะ ในช่วงบุกเบิก
อืม
วัดพุทธเวียนนาเนี่ย ตอนนั้นมีกันประมาณกี่คนคะ ในช่วงบุกเบิก แล้วก็สนุกสนานบุญบันเทิงกันขนาดไหนคะ ในช่วงนั้นอยากให้ได้ถ่ายทอดด้วยความปลื้มปิติใจกันสักนิดหนึ่งค่ะ
คิดว่า วัดพุทธเวียนนาในช่วงบุกเบิกเนี่ย ก็น่าจะมีประมาณ คิดว่าเกือบจะ สิบ คนนะคะเกือบ
สิบ
อืม
เกือบจะสิบ
คน
คน
หลักๆเลยนะคะ
ประมาณ
อืม
หลัก ๆ อะค่ะ ค่ะแล้วก็มีการ
ค่ะค่ะ
เอ่อ ช่วยกันสั่งสมทุนทรัพย์อะไรต่าง ๆ เกี่ยวกับค่ายานพาหนะของพระอาจารย์ท่านที่ต้องมาจาก
ค่ะ
เอ่อ ต่างจังหวัด หรือว่าจากเยอรมันอะนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เรื่องค่าเช่า ตั้งแต่เรามีศูนย์ปฏิบัติธรรมเล็ก ๆ
ค่ะ
อืม
หรือ อะไรต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วยกันเอ่อสั่งสั่งสมปัจจัยเนี่ยค่ะ
อืม
อืม อืม พยายามหาหนทาง
จนกระทั่งเปิดเป็น
ให้ได้มีโอกาสสั่งสมบุญร่วมกัน
อืม
แล้วก็เกาะกลุ่มเพื่อที่จะสร้างบารมีร่วมกัน
ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าในช่วงแรกนะ เราก็ได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากพี่แอนนะคะมาเล่าเรื่องราวถึงในส่วนของทั้งวิชาชีพตางๆแล้วก็การบุกเบิกสร้างบารมีในต่างแดน
อืม ใช่ ค่ะ อื่ ม ค่ะ
แต่ต้องบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้
ยังไม่หมดช่วงหน้านะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่ามีอานุภาพผลบุญที่เกิดขึ้นที่พี่แอนเนี่ยขอมาการันตีและยืนยันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยว่าบุญและก็อานุภาพนี้มีจริงอย่างแน่นอนนะคะรวมถึงเอ่อเราจะมาดูกันนะว่าปัจจุบันวิชาชีพของพี่แอนเนี่ยนะคะได้ใช้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาคนและโรคระบาดที่เกิดขึ้นโควิด
อืม อืม ใช่ โควิด
สิบเก้า ในช่วงนี้นะคะก็
อ่ะ
จะได้มาฟังเรื่องราวแล้วก็ข้อคิดดีๆกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ
ของเรา